จากสัตว์เลี้ยงที่ดุร้ายกลายมาเป็นสัตว์เลี้ยงที่แสนรู้ หมูป่าเป็นสัตว์ประเภทกีบคู่ กินได้ทั้งพวกผักต่างๆ เผือก มัน เห็ด หน่อไม้ ข้าวโพด ข้าวฟ่าง หัวเผือก มัน รากพืช ลูกไม้ สับปะรด ถั่วลิสง และหญ้าอ่อนๆ ส่วนสัตว์จำพวกแมลง ปลวก และหนู เวลาเจอก็กินเหมือนกัน และที่สำคัญนะครับ หมูป่ามีความว่องไวมากพอที่จะกินได้แม้กระทั่งงู หมูป่ามีประสาทรับกลิ่นที่ไวมาก แต่มีประสาทตาที่ไม่ค่อยดี รวมทั้งประสาทหูที่ไม่ดีด้วย นอกจากบางครั้งที่มันเกิดสงสัยเมื่อได้กลิ่น ประสาททั้งตาและหูจะว่องไวผิดปกติ จมูกจึงเป็นเสมือนเครื่องรับประกันความปลอดภัยโดยธรรมชาติ ชอบอยู่เป็นฝูง ขนาดฝูงก็มีตั้งแต่ ห้าถึงหก ตัวจนถึงฝูงขนาดใหญ่ที่มีขนาดประมาณ ห้าสิบ ตัว ซึ่งจะประกอบด้วยตัวผู้และตัวเมีย แต่ตัวผู้ขนาดใหญ่ จะรวมฝูงเฉพาะช่วงฤดูผสมพันธุ์ นอกนั้นเป็นช่วงปกติจะแยกตัวออกต่างหากไปอยู่ตัวเดียว เรียกว่าหมูโทน หมูป่าจะออกหากินตอนเช้าหรือเย็นและตอนกลางคืน ส่วนตอนกลางวันมักจะหลบซ่อนพักผ่อนอยู่ตามพุ่มไม้ ปลักตม หรือลำธาร ช่วงเวลาออกหากินจะมีเสียงเอะอะและดังมาก ซึ่งเป็นเสียงไล่กัดกัน กัดกินอาหาร แย่งกันกินอาหาร เกลือกลิ้งเล่นกัน และเสียงนี้สามารถได้ยินในระยะไกลๆ อย่างไรก็ตามนะครับ ถ้าหากมันเกิดความสงสัยหรือระแวงเหตุร้ายขึ้นมา หมูป่าจะกลายเป็นสัตว์ที่เงียบที่สุดได้เหมือนกัน คือทุกตัวจะนิ่งและเงียบกริบ ราวกับว่าเป็นสิ่งไม่มีชีวิต แต่ทุกวันนี้หมูป่าได้กลายมาเป็นสัตว์เลี้ยงของใครหลายๆคนในหลายๆครอบครัว แต่ถึงจะนำมาเลี้ยงเป็นสัตว์เลี้ยงภายในบ้าน แต่สิ่งที่ควรระวังก็คือสัญชาตญาณความดุร้ายของหมูป่า โดยเฉพาะตัวผู้ จึงจำเป็นต้องสร้างความคุ้นเคยกับมัน และฝึกให้เชื่อง เพราะหมูป่าเวลาดุร้ายน่ากลัวมาก การจู่โจมของหมูป่าก็คือใช้สองขาหน้ากระแทกให้ศัตรูล้มลง แล้วโจมตีด้วยเขี้ยวอันยาวและแหลมคม มีคำบอกเล่าจากพรานป่าว่า การยิงหมูป่าต้องยิงให้ล้มได้ภายในนัดเดียว เพราะไม่เช่นนั้นแล้ว หมูป่าจะมีความโหดร้ายและดุร้ายมากในช่วงเฮือกสุดท้ายของชีวิต แต่ทุกวันนี้คนที่นำหมูป่ามาเลี้ยงไว้เป็นสัตว์เลี้ยงภายในบ้านนะครับ ก็จะมีการฝึกให้มีความเชื่องและใช้งานไปในตัว เราจะเห็นได้ว่ามีหมูป่าหลายๆตัวนะครับ ที่สามารถเลี้ยงไก่แทนเจ้าของเลี้ยงวัวแทนเจ้าของ แล้วก็มีให้เห็นในสื่อโซเชียลมากมาย ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามไว้ด้วยนะครับ ถ้าสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างคอนเทนต์ใหม่ๆ ให้ได้รับชมอยู่ตลอดเวลานะครับผม ขอบคุณมากครับ